สวัสดีครับ ชื่อนายณัฐกิตต์ เลี่ยนเพชรนะครับ รหัสนักศึกษา 644104007 หมู่เรียน 64/27 เอกกองครับ วันนี้จะมาอธิบายองค์ประกอบหลักในการบันทึกโน้ตดนตรีนะครับ องค์ประกอบหลักในการบันทึกโน้ตดนตรีเนี่ยประกอบไปด้วย 8 หัวข้อด้วยกันนะครับ ได้แก่เรื่องบรรทัด 5 เส้น การวางโน้ตในบรรทัด 5 เส้น เส้นน้อย เส้นกั้นห้อง ชื่อโน้ต กุญแจประจำหลัก เครื่องหมายแปลงเสียง และโน้ต enharmonic ครับ บรรทัด 5 เส้นเนี่ยใช้บันทึกหรือระบุตำแหน่งความสูงต่ำของตัวโน้ตครับ เราจะนับจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ เส้นล่างสุดเนี่ยคือเส้นที่ 1 นับขึ้นไปเส้นที่ 2 3 4 5 ครับ ตัวโน้ตเนี่ยคือสัญลักษณ์ทางดนตรีที่บันทึกลงในบรรทัด 5 เส้น เพื่อแสดงถึงระดับเสียงสูงต่ำของโน้ตที่มีลักษณะเป็นรูปคล้ายๆกึ่งวงรีครับผม ตามนี้ครับ ชื่อของตัวโน้ตเนี่ยในทางภาษาไทยครับ เรียงจากต่ำไปสูง มีทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันครับ เริ่มจากโด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ครับ ถ้าเป็นของฝั่งตะวันตกเนี่ยจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษแทนชื่อของตัวโน้ตครับ ตัว C แทนตัวโด ตัว D แทนตัวเร ตัว E แทนตัวมี ตัว F แทนตัวฟา G แทนตัวโซ A แทนตัวลา B แทนตัว ที และ C แทนตัวโดครับ เส้นน้อยนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า ledger line นะครับ เส้นน้อยเนี่ยคือเส้นสั้นๆที่อยู่ต่ำหรือสูงกว่าบรรทัด 5 เส้น มีระยะห่างเท่ากับบรรทัด 5 เส้นโน้ตที่อยู่ต่ำหรือสูงมากๆครับ จะต้องอาศัยเส้นน้อยตามลำดับครับผม อย่างสมมุติว่าเราจะบันทึกโน้ตตัวลา ปกติแล้วตัวลาปกติเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าหากเราจะบันทึกโน้ตตัวลาที่มีสูงกว่าเนี่ย เราต้องใช้เส้นน้อยเข้ามาช่วยครับ ทั้งต่ำทั้งสูงนะครับ จะบ่งบอกถึงโน้ตที่เราบันทึกไปในนั้นนะครับ ว่าเป็นโน้ตอะไร โดยการนับเส้นเอานะครับ กุญแจเสียงนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ clef หมายถึงสัญลักษณ์ทางดนตรีที่ใช้แสดงถึงระดับเสียงของตัวโน้ตที่บันทึกและกำกับไว้ตำแหน่งเริ่มต้นของบรรทัด 5 เส้น ซึ่งจะเป็นตัวบอกถึงชื่อของตัวโน้ตที่อยู่บนเส้นนั้นๆครับทำให้ง่ายต่อการอ่านโน้ตและการบันทึกโน้ตนะครับ แบ่งได้เป็น 3 ลักษณะก็คือ G clef F clef แล้วก็ C clef ครับ กุญแจซอลนะครับ Treble clef หรือ G clef ครับ หัวของกุญแจซอลเนี่ยจะอยู่ตรงเส้นบรรทัดที่ 2 นะครับ ก็คือเส้นนี้ เป็นโน้ตตัวโซครับ โน้ตเริ่มต้นคือโน้ตตัวโซ ที่อยู่เส้นบรรทัดที่ 2 เวลาบันทึกโน้ตเราก็จะบันทึก โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด กุญแจโซเนี่ยใช้กับเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงครับ เช่นพวกคลาริเนต ไวโอลิน แล้วก็ทรัมเป็ตครับ กุญแจฟา เบสเคฟ หรือ F clef นั่นเองครับ เป็นกุญแจที่กำหนดให้โน้ตตัวฟาอยู่บนเส้นที่ 4 กุญแจชนิดนี้เนี่ยนิยมใช้กับเสียงร้อง หรือเครื่องดนตรีที่มีเครื่องเสียงต่ำนะครับ เช่นพวกทุมบ้า ทรอมโบน ดับเบิลเบสครับผม โน้ตตัวฟาอยู่บนเส้นบรรทัดที่ 4 ครับ ก็คือเส้นนี้ เวลาบันทึกโน้ตเราก็จะบันทึกฟา โซ ลา ที โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ครับ กุญแจโดนะครับ หรือ C clef ครับผม กุญแจโดเนี่ยสามารถย้ายตำแหน่งได้ครับ ถ้าหัวโน้ตของกุญแจโดไปอยู่เส้นบรรทัดไหน เส้นบรรทัดนั้นจะเป็นโน้ตตัวโดครับ หรือพูดง่ายๆว่าหัวกุญแจโดเนี่ยเป็นตัวบอกตำแหน่งของโน้ตตัวโดกลางอย่างชัดเจนครับ หัวของกุญแจโดเนี่ยอยู่ตรงเส้นบรรทัดที่ 3 ครับ คือตรงนี้ เวลาบันทึกโน้ตเนี่ยเราก็จะบันทึกตามนี้เลยครับ อย่างมี ฟา โซ ลา ที โด ครับ เสียงโดกลางจะอยู่เส้นบรรทัดที่ 3 เร มี ฟา โซ อันนี้คือ C clef แบบปกตินะครับ หาก C clef เนี่ยมันเคลื่อนที่อ่ะจะเป็น auto clef ครับผม C auto clef ก็จะเป็นโด เร มี ฟา โซ ลา ที โด นี่ครับ หัวตรงกันนะฮะ เร มี ฟา ต่อไปนะครับ จะเป็นเครื่องหมายแปลงเสียงนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า accidental ประกอบไปด้วย 5 เครื่องหมายนะครับ ได้แก่ double sharp sharp natural flat double flat ครับ เครื่องหมาย double sharp เนี่ยมีหน้าที่เพิ่มเสียงให้กับตัวโน้ตขึ้น 2 เครื่องเสียงครับ หรือ 1 เสียงเต็ม เครื่องหมาย sharp ครับ มีหน้าที่เพิ่มเสียงให้กับตัวโน้ตขึ้นครึ่งเสียงครับ natural ครับ คือโน้ตจะเป็นปกติเป็นธรรมชาติครับผม เครื่องหมาย flat มีหน้าที่ถอยให้เสียงกับตัวโน้ตลงครึ่งเสียงครับ double flat ถอยเสียงลงให้กับตัวโน้ตลง2ครึ่งเสียงครับ หรือถอยลง1เสียงเต็มนั่นเองครับ แบบฝึกหัดที่เราจะลองทำเนี่ยก็คือการวางโน้ตในบรรทัด5เส้นครับ ตามกุญแจเสียงที่กำหนดให้ครับ อย่างนี้จะเป็นกุญแจโซนะครับ วิธีทำเนี่ยเราก็ดูก่อนครับว่าโน้ตของกุญแจโซเนี่ยโน้ตโซอยู่ตรงไหน เรายึดตรงนี้กุญแจโซโน้ตโซอยู่ตรงนี้นะครับ โจทย์ให้มาเป็น E sharp เราสามารถทำง่ายๆโดยการนับครับผม เรานับจากโซ โซ ลา ที โด เร มี มีอยู่ตรงนี้ โจทย์บอกว่า E sharp เราต้องใส่ sharp ให้ด้วยนะครับ B flat เรานับได้เลยครับ ถ้าเราจำไม่ได้แล้วก็นับไปก่อนนะฮะเพื่อความถูกต้องนะครับผมจะได้ไม่ผิด โซ ลา ที B flat ใส่แฟลตให้เขาด้วยนะครับ F sharp อย่างโซเมื่อกี้อยู่ตรงนี้โซ ฟา นับถอยนะครับ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนเป็นกุญแจฟาบ้างนะครับ กุญแจฟาเราก็จำก่อนเลยว่า โน้ตฟาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงหัวกุญแจ หัวกุญแจฟาอยู่ตรงนี้โน้ตฟาอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น โน้ตตัว D นะครับหรือตัวเรนั่นเองเราก็นับไปเลยครับฟา ซอนลาทีโดเร ดีไม่ติดอะไรนะครับ ตัว C โดถ้าเรายังทำไม่ได้ก็นับก่อนแต่เมื่อกี้มันเป็นตัวเรใช่ไหมฮะเราก็ถอยมา ก็เป็น C ปกติ C flat เหมือนเดิมเลยครับใส่ flat อย่างนี้เป็นตัว G โด ที ลา โซ ไม่ติดอะไรเลย ง่ายๆครับทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จำได้ เป็นการฝึกในการจำโน้ตนะฮะบนบรรทัด5เส้นตามเครื่องหมายกุญแจเสียง ต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็น C clef บ้างนะครับกุญแจโด เราก็จำก่อนเลยว่าเราก็ นึกก่อนเลยว่ากุญแจโดเนี่ย หัวอยู่ตรงไหนหัวอยู่เส้นบรรทัดที่3เป็น G flat แล้วก็นับไปโด T โทษครับ โด เร มี ฟา โซ G flat C flat กุญแจโด C ตรงนี้ C กลาง มันจะเป็น C สูงก็ได้นะครับ ได้หมดขอให้เป็นโน้ตตัวเดียวกัน ลองโด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ถูกเหมือนกันครับ ตัวลา โด ที ลา ไม่ติดอะไรเลย ประมาณนี้ครับ เส้นกั้นห้องนะครับหรือว่า bar lines นั่นเองฮะ เส้นกั้นห้องเนี่ยคือเส้นตรงแนวตั้งที่ขีดขวางบรรทัด5เส้นเพื่อกั้นแบ่งโน้ตในแต่ละห้องให้มีจำนวนจังหวะตามที่เครื่องหมายกำหนดจังหวะหรือเรียกว่า time signature ครับกำหนดไว้ และในตอนจบเนี่ย จะใช้เส้นกั้นห้อง2เส้นขีดเส้นปิดไว้ครับเรียกว่า double bar lines นั่นเองครับ อันนี้คือ bar lines นะครับเวลาเราบันทึกโน้ต แต่พอเราบันทึกโน้ตจบเนี่ย เราก็ต้องใส่ double bar lines เข้าไปครับ ต่อไปนะครับเครื่องหมายทำซ้ำ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า repeat นั่นเองครับ repeat เนี่ยหมายความว่าย้อนกลับไปเล่นอีกหนึ่งครั้งครับที่จุดเริ่มต้น สมมุติว่าเราเล่นโน้ตมาจากฝั่งนี้นะครับปึ๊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 บ พอเรามาเจอ repeat ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปเล่นตรงนี้วนมาอีกรอบหนึ่ง หรืออีกกรณีหนึ่ง เราเจอแบบนี้ เจอ begin repeat กับ end repeat สมมุติว่าเราเล่นโน้ตจากทางฝั่งเนี้ยปึ๊บ พอเจอ begin repeat เราก็เล่นผ่าน begin repeat ไปก่อน จนมาเจอ end repeat นะครับ เวลาเราเจออย่างนี้เนี่ย วิธีเล่นก็คือ พอเราเห็น end repeat อย่างนี้ปุ๊บ เราก็ย้อนกลับมาเล่นตรง begin repeat ครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับโน้ต enharmonic โน้ต enharmonic เนี่ยคือโน้ต2ตัวที่อยู่บนระดับเสียงเดียวกันครับ แต่มีวิธีเขียนชื่อที่แตกต่างกันครับ จากแป้นคีย์บอร์ดที่ผมยกมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ เป็น enharmonic ครับ ก็คือ โน้ตคนละตัวแต่เป็นเสียงเดียวกันครับ เอ้ย พูดผิด ชื่อโน้ตคนละตัว แต่เสียงเป็นเสียงเดียวกันครับ อย่าง C sharp เนี่ย เป็น enharmonic กับ D flat หรือเราพูดกลับกันก็ได้ครับ D flat เป็น enharmonic กับ C sharp D sharp ก็ enharmonic กับ E flat E flat ก็ enharmonic กับ D sharp ซึ่งชื่อโน้ตต่างกัน แต่เสียงเหมือนกันครับ เวลาเรากดลงไป ส่วนข้างบนนี้ก็คือ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นเสียงแบบเต็มนะฮะ เป็นเต็มเสียง อย่างโน้ตตัว C เนี่ย enharmonic ที่บอกไว้เนี่ยก็คือ B sharp แล้วก็ D double flat Enharmonic กันได้ยังไง แล้วก็ดูกันตรงแป้นคีย์บอร์ดนะครับ อย่าง B sharp เนี่ย enharmonic กับ C flat เพราะว่า B sharp B ปกติก็คือตรงนี้ ถ้าเป็น B sharp ก็คือ เป็นโน้ตตัว C พูดง่ายๆว่า B sharp กับโน้ตตัว C ก็คือเสียงเดียวกันครับ อย่าง D double flat ตรงเนี้ย D อยู่ตรงนี้ ถ้าเป็น D flat ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็น D flat ก็โน้ต C จะเป็น C sharp นะครับ ถ้าเราใส่ flat ไปอีกตัวหนึ่งเป็น D double flat ก็จะเป็นโน้ตตัว C ครับผม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นโน้ตตัวอื่นบ้างนะครับ สมมติโน้ต3ตัวนี้ E double sharp F sharp G flat นะครับ enharmonic กันได้ยังไง เราก็ดูก่อนครับว่า F sharp อยู่ตรงนี้ F sharp enharmonic กับ G flat อยู่แล้ว ต่อไปก็ E double sharp ทำไมถึง enharmonic กับ F sharp แล้วก็ G flat เพราะว่า E ตัวเดียวเนี่ย อยู่เฉยๆก็เป็น E ถ้า E sharp ก็จะเป็น F เพราะว่า E กับ F ห่างกันอยู่ครึ่งเสียง เติม sharp ไปอีกตัวหนึ่งนี่ครับ ก็จะได้เป็น F sharp แล้วก็ G flat ก็คือ E double sharp เป็น enharmonic ทั้ง F sharp แล้วก็ G flat นะครับ ฟังดูงงนิดนึงนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อได้เข้าใจง่ายๆนี่ A sharp B flat C double flat นะครับ B flat กับ A sharp enharmonic กันอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ C double flat C ถอยลงมา 1 เสียงเต็มครับ จาก C ตรงนี้ ถอยลงมาครึ่งเสียงจะเป็น B ถอยลงมาอีกครึ่งเสียงหนึ่ง ถอยลงมา 2 ครึ่งเสียง ก็จะ enharmonic กันแล้วครับ ก็จะเป็น A sharp กับ B flat อีกตัวอย่างนึงครับ ตัวอย่างสุดท้ายครับ ผมจะเอาคีย์ นี้แล้วกันครับ <coughs> คีย์ E enharmonic กับ D double sharp แล้วก็ F flat นะครับ คีย์ E อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ D double sharp enharmonic กับ E เพราะว่า D เนี่ยตัวเดียวอยู่ตรงนี้ เพิ่มขึ้นไป1 sharp มันก็ยังไม่ enharmonic กับ E ครับ จะเป็น enharmonic กับ E flat แทน เติมมาอีก sharp หนึ่ง ก็จะ enharmonic กับโน้ต E แล้วครับ หรือว่าจะเป็น F flat F ถอยไปครึ่งเสียงครับ ก็จะได้เป็น E แล้วครับ ขอจบการนำเสนอองค์ประกอบในการบันทึกโน้ตดนตรีแต่เพียงเท่านี้ครับผม